ฝนตกไหมไม่ครับ วันนี้แบบฟ้าโปร่งมาก แต่เมื่อวานตกทั้งวันเลย อือหือ กินข้าวหรือยังเจ๊ปอ กินข้าวหรือยัง จริงเหรอ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป นางรอง กำลังอะนางรองกำลังตั้งเขาค่ะ คืออะไรอ่ะ คือตั้งเขากำลังจะตกอย่างนี้เหรอครับ อ๋อ ส่งแล้วครับพี่วันชัย ส่งแล้วครับ ส่งเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากครับ อืม วันนี้พี่แพทตี้ก็จะพาเด็กๆไป ทานข้าวนอกบ้านด้วยนะครับ พาทีมงานไปทานข้าวนอกบ้าน ทุกคนคือ ในแอปฟ้าฟอร์ดอ่ะ มันจะมีสามคลิปอ่ะ ต้องให้คนเข้าถึงล้านสามอ่ะ มันถึงจะได้โบนัส ทุกคนช่วยผมหน่อยนะ ที่ผมไปแชร์ล่าสุดอ่ะ ถ้าถึงปุ๊บเดี๋ยวแจกน้ำพริกสองชุดเลย อ่ะ เดี๋ยวแจกน้ำพริกสองชุดเลย ฟรีฟรี ไปช่วยหน่อยครับ มันเหลืออีกคลิปละสองแสน มันเหลือคนเข้าถึงอีกคลิปละสองแสนเท่านั้น ถ้าผมได้โบนัสผมแจกน้ำพริกไปเลย สุ่มไปเลย สุ่มแจกไปสองบ้าน เอา เอาดิ ไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงถึงจะถึงเนี่ย มันขาดคนเข้าถึงอีกสองแสน ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ สองแสนอะไม่เยอะมาก ไม่น้อยมาก นั่นแหละมันต้องทำยังไงผมก็ไม่รู้ ต้องกดไลค์กดแชร์หรือเปล่า อืม พี่วิธีน่าจะอาบน้ำเสร็จแล้ว พี่แพรรี่ไม่แชร์ให้ เมื่อวานฟอร์ดแอบแชร์แล้วรอบหนึ่งแกลบ พี่ก๊อฟมาแล้ว พี่ก๊อฟมาแล้ว ไปตอบกลับคอมเมนต์ก็ได้ครับ เมนต์คนละสิบเมนต์เพิ่มก็ได้ แล้วก็ แชร์ มันจะได้ไหมเนาะ อยากได้อ่ะ คือมันได้เยอะอ่ะ ถ้ามันผ่านอ่ะ เอ้ย คนครับ ทำงานไปด้วยแชร์ไปด้วย อืม จะหมดแล้วเดี๋ยวจะได้เมาแล้ว ไปกอบมาถึงพอดี จะบอกว่าแกอกหักนะทุกคน อืม พี่จ้ากินขนมจีน กินขนมจีน เอ้ยใส่ชุดนี้โคตรเหมือนแบบบริการดอะ
อีกหน่อยต้องไปตัดสูทแล้วมั้ง
เฮ้ย
ขับรถให้คนแบบว่าคุณหญิงคุณนาย
ขอบคุณครับ
นะ
เอ้ยพี่ตาซื้อของมาฝากด้วยนะฮะทุกคนนี่
แล้วก็โดนัทอีก
ฝากไปติดตามเอ่อแอปฟ้าพี่ตาด้วยนะครับทุกคนใกล้จะผ่านแล้วนะครับ ใกล้จะผ่านแล้วขอบคุณครับนี่
ครับ
รอที่เขากินข้าวแล้วลูกไป
นี่ครับฟอร์ดกินขนมจีนแล้วครับแม่
ไปกินขนมจีนอ๋อกินแล้วเหรอลูกไปเอามาแล้วเหรอ
ครับ ครับ
พอกินได้ไหม
หิว อดไม่ไหวอ่ะ
ป่ะอะไร
อดไม่ไหวก็เลยกินก่อน
เออก็หิวก็กินไปสิกับแม่ แม่
ได้อยู่แม่ได้อยู่น้ำยาไก่ แม่ทำเหรอ
น้ำยาตีนไก่
แม่ทำเหรอครับอุ้ย
ทำไม
อร่อยมาก
เธออีกแล้วเดี๋ยวฉันจะตีเธอให้ เธออย่ามายอปอปั้นอะไรให้มันมากมายนะเออ
แม่อร่อยมากจริงๆผมไม่เคยกินน้ำยาไก่ที่ไหนแบบอร่อยขนาดนี้
น้ำยาตีนไก่ก็คือว่าเราก็ทำใส่ปลาแล้วก็ใส่ตีนไก่
อ่า ใส่ปลาด้วยตีนไก่ด้วย
อืมมันต้องใส่ปลา
ที่สุดแม่เอาจริงๆอร่อยมากแบบสามารถขึ้นห้างได้เลย
ก็แม่ไปชิมที่ห้างแม่ก็ไม่ได้คุยกับของเขาก็ทำของเขาก็สูตรใครสูตรมันเออ
อร่อยนะแม่แซ่บเลยอ่ะ
แล้วเอามาเท่าไหร่ไปเอาอีกทีเยอะแยะ
พอแล้วครับแม่เดี๋ยวพี่เขาจะพาไปข้างนอกด้วยแม่เหรอ
อืมก็เดี๋ยวรถมาก็ ไปกินกันข้างนอกอีก
อืม แล้วแม่ไม่กินเหรอครับ
กินเนี่ยแม่กินเนี่ยแม่จะอาบน้ำแล้วไป
อืมโอเคครับ
ว้ายเธอ ไปเลยไปกินเถอะไปกินขนมจีนมาเลยเธอ
เอา
เอ้ยยังไง
ไป
สวัสดีครับ
คะ ก่อนพี่แอนดี้อาบน้ำมาเหรอ
ฮะ
พี่แอนดี้อาบน้ำ
อาบแล้วอาบแล้ว
อาบเรียบร้อยแล้ว
เอาได้ค่ะว่าอกหักยังไง
ไปกินขนมจีนก่อนเลยเธอ
ด้วย อกหักเหนื่อยเฮ้ย
เอา
จะมาซบอกคนแถวนี้แล้วเฮ้ย
เอ้ ย
อยู่ไหนแม่ฉันอยู่ไหน
ไปเลยเอาของไว้ในบ้านแล้วไปกิน
อยู่หลังบ้าน
จริงจังด้วยนะน่ะอกหักจริงจังด้วยนะดูไปแล้วเนี่ย
จีนพี่ก๊อฟ
หลังบ้าน
ทุกคนเจ๊ก๊อฟอกหักครับ
เอาจริงเหรอ
อืม
ไม่รู้เลย
จริงฝันเห็นแกโพสต์อยู่
อ๋อ
ของจริงอ่ะ เรื่องจริง กลับยี่สิบห้าครับพี่ก๊อฟกลับพร้อม
ก็คือหลังจากที่
พร้อมกัน
อืม
กลับพร้อมกันกับพี่แพรรี่พี่แพรรี่ไปออกงานด้วยครับที่ ที่สสระบุรีหรือเปล่าเออ
สระแก้ว
เออสระแก้ว
สระแก้ว
อ๋อก็แสดงว่าใช่
แม่ฮ่องสอนเนี่ย
ก็ไปพร้อมกันเลย
อ๋อพี่แพรรี่เขามีงานวันที่ยี่สิบหกไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับก็กลับไปยี่สิบห้ายี่สิบหก
อืม
ไปเรื่อยๆครับยี่สิบห้ายี่สิบหกไปเรื่อย
ยี่สิบห้ายี่สิบหกก็คือยาวเลยอ่ะพี่
อ๋อเอาง่ายๆก็คือหมายถึงไม่ก็คือหมายถึงว่าเราไปสระแก้ววันที่ยี่สิบห้า
แต่เผื่อไปเที่ยวด้วย
ๆครับ
อ่าแล้วก็มีงานวันที่ยี่สิบหกแล้วเสร็จแล้วก็ไปส่งฟอร์ด
อ่า ยี่สิบเจ็ด
อ่า
อืม
โอเค
ถูกถูกโอเค
ประมาณนั้น
พี่ก๊อฟอกหักจริงไหมเนี่ย โอ้ยคนดูเยอะจัง พันเจ็ดเอาพี่ตาฝากดิฝากดิ
พันเจ็ดอ่ะ อุ้ย
ฝากดิ
แต่เขาก็ไป
เออเดี๋ยวฝากไปแชร์ให้เดี๋ยวฝากไปแชร์ให้อีกคลิปหนึ่ง
ขอบคุณครับ
คลิปไหนก็ได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวแม่ไปแชร์ให้ไม่ใช่ครับต้องเป็นคลิปที่ผมส่งไปในแอปเขียว มันเป็นสามคลิปครับถึงจะผ่าน
อืม
อืม แต่ว่าใกล้แล้วครับเกือบจะผ่านแล้ว วันนี้เขาจะพาเด็กไปกินข้าวด้วยใช่ไหม
วันนี้เหรอ ใช่น่าจะช่วงเย็น
เขาจะพา โอเคได้ครับ
ช่วงเย็น ไปหาอะไรกินข้างนอกอะไรเงี้ย
พี่ตากินข้าวยัง
ยังเดี๋ยวไปกินขนมจีนกัน
ขนมจีนอร่อยมาก
แม่ทำแต่เช้าเลยอะ
อืม โอ้โหพี่ตาหุ่นดีมาก คลิปไหนบ้างก็จะมีรูปครับเป็นรูป รูปอ่า รูปเมื่อวานที่ลงอ่ะ ยืนอย่างเงี้ย หนึ่งรูปแล้วก็ ที่พี่แพดดี้กินข้าวหนึ่งรูปแล้วก็ คลิปตอนที่พี่แพดดี้ไปรับที่สนามบินหนึ่งคลิปแค่นี้ครับ ขนมจีนน้ำยาไก่ ขอดูหน่อยได้ครับ เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับว่ามันจะผ่านหรือยัง แต่มันเหลือเวลาอีกสองวันอ่ะ ถ้าผ่านก็คือแบบดีเลยอ่ะ มันยังไม่ผ่านสักคลิปเลย เนี่ยขาดอีก ขาดอีกแสนสองขาดอีกสองแสนเอง เดี๋ยวนะ เอาให้ดู ไงครับอันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่งโอ้ยไม่ใช่ แล้วก็อันนี้สอง แล้วก็อันนี้สามหมดแล้วครับ แค่นี้ ไม่เรียกแฟนมากินด้วยครับแฟนอาบน้ำอยู่ครับ ใช่ อืม อร่อยมาก ที่สุดมากถึงมากที่สุดนะฮะ มาพร้อมแล้ว จะเมาแล้วนะ จะเมาแล้วทุกคนมาพร้อม แอปฟ้าชื่ออะไรครับชื่อ fordpakon ครับแป๊บหนึ่งนะ <sighs> ยิ้ม ยิ้มหน้าตรงหน่อยค่ะ เม้นแต่ไม่แชร์ได้ไหมคะ ได้ครับ ได้ได้ได้ขอบคุณมากครับ อ่ะ ทุกคนเดี๋ยวมีเรื่องจะ เดี๋ยวมีเรื่องจะเมาส์พูดจริง อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะครับ อยากรู้ไหม อยากรู้กดหนึ่งมา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวจะเล่าที่มาที่ไปให้ฟังว่ามันเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังจริงๆละ คือมันเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปนะครับ เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไป อ่ะ เตรียมเลยนะครับ อุ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะครับ คืออย่างนี้ครับ มันมีวันหนึ่ง มันมีวันหนึ่งที่แบบ โอ้ จะพูดดีไหมวะ เดี๋ยวพี่แพรรี่ด่าอีก กลัวจัง หมา แกจะว่าไหมวะ ตลกอะ น้ำ ไม่ คือไม่ใช่แม่แดง อันนี้คือจริงๆสาระ แต่ว่าไม่อยาก แกจะ แกจะอันนี้ป่าวะ <laughs> โอ้ย อ่ะ คือมันมีที่มาที่ไป คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าให้พูดถึงอ่ะ น้ำพริกอ่ะ จริงๆอ่ะ มันมีสิบสองรสชาติ คือเราไปดูที่โรงงานมาแล้วครับ แต่ว่าเราอ่ะเลือกไปชิม ไปชิมมาแล้ว สามรสชาติที่มันอร่อยที่สุด คือหนึ่งเลย แคบหมูต้มยำ เพราะว่ามันจะได้มีความกรอบอร่อยมาก อันนี้ก็คือแบบเบสิกเลยนะครับ เบสิกเลย สอง เป็นแซลมอนผัดพริกแกง แซลมอนผัดพริกแกงก็คือมันจะแบบพอดีครับ มันจะไม่จัดเกินไป มันจะพอดีพอดี คือมันจะกำลังอร่อยอ่ะ เออ อีกอันหนึ่งก็คือรสคางกุ้ง คือเป็นเอกฉันท์เลย ทุกคนชิมคางกุ้งเสร็จปุ๊บ ทุกคนโหวตว่า อ่ะ ให้คางกุ้ง คางกุ้ง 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 วันนั้นชิมประมาณเจ็ดคน ก็ให้ทุกคนชิมเจ็ดคน ทุกคนโหวตคางกุ้งหมดเลย สรุปแล้วเราก็ได้มาสามรสชาตินี้ครับ อ่า และทีนี้เราก็ขายเป็นเซตนะ เป็นเซตก็คือเราจะต้องขายเป็นเซตอย่างเดียว เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราขายเป็นแบบแยกอะ ฟอร์ดรู้สึกว่าระบบฟอร์ดมันยังไม่เรียบร้อย ฟอร์ดเลยรู้สึกว่า อ่ะ ขายแบบนี้ดีกว่า เอาเป็นเซตไปเลย แล้วจะได้ชิมเลยว่าชอบรสไหน ชอบรสไหน ถ้าทุกคนอยากชิมรสใดรสหนึ่งอีก ทุกคนจะต้องกลับมาซื้อเป็นเซตอีก เออ นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวจะบอกนะครับว่ามันเท่านี้ นี่นะครับ นะครับผม เท่านี้เลย จริงๆ คือพูดถึงอ่ะ ตกใจเหมือนกันนะครับ ที่เอามาล็อตแรก คือหนึ่งร้อยบ้าน ทุกคนเชื่อไหมว่าสามวันหมด หนึ่งร้อยบ้านก็คือสามวันหมดนะครับ และตอนนี้กำลังสั่งมาเพิ่ม หนึ่งร้อยบ้านก็คือสามร้อยออเดอร์ โอ้ยหนึ่งร้อยบ้านก็คือสามร้อยกล่อง หนึ่งร้อยบ้านก็คือสามร้อยกล่องหมดแล้วครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่อุดหนุน และล็อตสองกำลังมานะครับ อุ๊ย ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม ฝากด้วยนะ จริงๆฝากด้วย และก็มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือ สามร้อยกระปุก ใช่ครับ สามร้อยกระปุก คือจริงๆอ่ะ ขายของอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่แบบน่าอายเลยนะ การขายของออนไลน์ การขายของอะไรเงี้ย ไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าอายเลย เป็นเรื่องที่แบบน่ายินดีด้วยซ้ำ น่าแบบ support น่าสนับสนุนมากด้วยซ้ำ เห็น เห็นแบบเราโพสทุกวันอย่างเงี้ย ก็คือไม่ได้แบบเป็นเรื่องที่แบบน่าอายเลยนะทุกคน เราขยันเราก็ได้เงินแค่นั้นแหละ พูดจริง เล่าไปอเมริกาหน่อยค่ะ อุ้ยก็ดีนะ แต่แบบรู้สึกว่าไปครั้งเนี้ย มันพักผ่อนไม่เพียงพอยังไงไม่รู้อะ เพราะตื่นมาแต่ละวันอะ ตาคือแบบ ตาลอยมาก ตาลอยมาก กว่าจะแบบ เข้าใจไหมทุกคนมันเจ็ตแลกอะ อ๋อ ต้องเผื่อพี่ๆแม่ๆเขาไม่กินหมูอ่ะ อ๋อ ถ้าไม่กินหมูบอกได้เลยนะครับ ถ้าไม่กินหมูบอกได้นะ วาสนาแพรรี่อีหลี จริง สั่งแล้ว ของยังไม่ถึง อ่ะ รอก่อนนะครับ รอก่อน รอก่อนนะ แล้วก็ตอนนี้พี่แพรรี่จะไปส่งฟอร์ดที่บ้านนะครับ พี่แพรรี่จะไปส่งฟอร์ดที่บ้านวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับ แล้วก็ไปส่งที่บ้านนั่นแหละครับ จะเอาของฝากไปฝากที่บ้านก่อน แล้วก็คอยเจอกัน หุ้ยตากระตุกข้างซ้ายว่ะ